แอดมินอย่าเพิ่งว้าวุ่น พี่จิราภาบ้านขวางเขามาแล้วเนี่ย เพราะวันนี้ไลฟ์ก่อนเวลาให้จบชั่วโมง <laughs> เพราะยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ก็เลยแบบว่าคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แวะเวียนกันมาพูดคุยเพื่อเปิดการมองเห็นของเรานะคะ แป๊บเดียวก็10 นาทีไวนะ แล้วก็มีแคเตี้ยตอนนี้ก็ออกดอกละนะคะ ช่วงนะคะน้องครอบครัวนะคะ วันครอบครัวทำงานบ้านนะคะทำอะไรทานกันเนาะ มีอะไรเราก็ทำทานกันในครัวเรือนของเรานะคะ เพราะว่ามีเสียงตามสายตี 5ก็มีเสียงตามสายตี 4แฟนก็นอนนะคะ น้องก็เลยแบบว่า ไลฟ์รูปที่เราปลูกไว้ที่เราทำไว้ว่าบ้านเรามีอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเราทำอะไรวันต่อวัน ลงไป2คลิปเมื่อเช้านะคะ วันศุกร์ที่เขาแบบว่าทุกคนก็ต้องทำงานเนาะวันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานนะคะเสาร์อาทิตย์เราก็อยู่กับเราแบบว่าเข้าเลข4ปุ๊บนะคะ นึกถึงตอนที่สมัยเรียนเนาะ สมัยที่เราเรียนอยู่มหา ถ้าเรากล้าพูดครั้งหนึ่งมันก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่กล้าพูดครั้งหนึ่งเราก็พูดไม่ได้เราก็ แอดมินไปไหนเนาะ <coughs> เดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยน้องพาไปชมสวนเนาะ มีดอกไม้มีว่านอะไรมั่งอะไรมั่งนะคะเดี๋ยวธรรมชาติวิวสวยนะคะ อ๋องั้นไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวเราไป ตลาดกันนะคะ ไหนนะคะ <laughs> เพราะว่าหนาวหนาวมาก ที่กำแพงเพชรก็หนาวหนาว เพราะว่า AI เขาชอบคนตรงเวลา ตรงต่อเวลาอะไรอย่างนี้นะ วันนี้คุยสบายๆนะคะ ไม่เครียดนะคะ สาระไม่มีนะจ๊ะ ครอบครัวนะคะ วันครอบครัวทำงานบ้านนะคะทำอะไรทานกันเนาะ มีอะไรเราก็ทำทานกันในครัวเรือนของเรา อากาศหนาว น้องไม่เห็นดวงตานะคะแอดมินเรามีขีดดวงตาจ้ะ เพราะว่าไม่เห็นดวงตาเนาะ เงียบๆพี่เพื่อนๆนะคะ IL มันจะอ๋อโอเคนะคะ อ๋อแบบเล่นต่อนะ ก็วันไหนที่เราแบบว่าเราไม่ได้ลงอะไรเราก็จะไป ทำคลิป <laughs> ไม่มีสักดวงตาเลย <laughs> บอกกับพี่เขาว่า2 โมงนิดๆก็มาก่อนเวลาอะไรอะ ในช่วงเวลานั้นคือ อายุ18 19เนาะแล้วก็แบบว่า มีความสุข ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวก็จะลงนี้นะคะฝนไม่ตก ก็ดีหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนก็จะไม่อันตรายนะคะถ้าช่วงฝนตกนี่อันตรายมัน แอดมินไปไหนเนาะ เวลานั้นอะได้นะคะ เรียน4 ปีจบเนาะสมัยยุคนั้น9สดนะคะ พี่ๆนะคะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบน้องเนาะ อะไรอย่างนี้นะมีลูกหรือยังว่าจะไปเอาชมพู่ <laughs> มองกำลังมองชมพู่เอ๊ะเขามีลูกหรือยังนะฉันอยากถามนะคะ พูดอะไรก็ได้นะคะไปเรื่อยๆสาระอะไรแบบว่าไม่มีอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เราชอบอะไรเราทำอะไร กำลังจัดกระเป๋า <laughs> เพราะว่าคนไม่มีก็เลยแบบ จัดกระเป๋าก่อนเผื่อจะออกไปข้างนอก ไม่ได้น้อยใจนะคะพี่ๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยัง ท้องถนนก็เยอะเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ ที่เขาเข้ามาก่อน <laughs> เพราะเงียบมากเลย หายไป1 วันคนเงียบ <laughs> ไม่มีสักดวงตาเลย <laughs> บอกกับพี่เขาว่า2 โมงนิดๆก็มาก่อนเวลาไม้นะคะปลูกกระพงก็เผาปลูกอะไรไว้นะคะเอาผักชีมาเรื่อยมาแล้วก็วางจะปลูกเพราะนะคะ เอาไว้เวลาเราทำ เพราะว่ามาไลฟ์สดก่อนเวลา ทุกที2 โมงนิดๆตอนนี้มัน มาทุกรอบนะที่น้องไลฟ์เนาะ นะคะ ฉบับร่างไว้นะคะ เราก็จะได้มีส่ง วันนี้ก็อย่าลืมส่งการบ้านกันนะคะ ท้าแล้วนะคะไม่มีใครมาก็ท้านะคะ ไก่นะ เมื่อเช้านี้ทานข้าวกับผัดหน่อไม้ใส่ไข่ กับต้มจืด หันซ้ายหันขวา กับข้าวทำอะไรอย่างนี้เนาะ ดวงตาไม่มีนะคะก็เลยไม่รู้ว่าใครอยู่นะคะก็ยังแบบ เงาเงาอยู่แบบเงาเงา <laughs> เพราะว่ามาไลฟ์สดก่อนเวลา ทุกที2 โมงนิดๆตอนนี้มัน ที่บ้านเขาก็กำลังขุดมันกัน ขุดมันนะคะช่วงหน้ามันละ มากินหัวอาหาร ที่มาเนี่ยเพราะได้ยินเสียงตา เอาให้สนุกตา เจ้าของเมื่อไหร่จะไว้หุ่นไม่ไว้นะจ๊ะ แล้วเขาหาว่า เดี๋ยวก็รอพี่ๆสักพักหนึ่งเนาะเผื่อพี่ๆ <coughs> เดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยน้องพาไปชมสวนเนาะ มีดอกไม้มีว่านอะไรมั่งอะไรมั่งนะคะเดี๋ยว ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรในต้นไม้เอานะคะ พี่จีรภานะคะบอกสู้ๆค่ะแวะเวียนมาได้นะคะ1 ชั่วโมงก็แวะเวียนมากันได้นะคะพี่นะคะทานนะคะอย่าไปเอาออกนะคะไส้ในของเขานะคะอย่าเอาออกนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เสาร์วันอาทิตย์วันครอบครัวนะคะ อาบน้ำมาก็หนาว ไม่ได้น้อยใจนะคะพี่ๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังมาทุกรอบนะที่น้องไลฟ์เนาะ นะคะ เพราะว่ามาไลฟ์ก่อนเวลาพี่ๆเขาก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าน้องมาไลฟ์ก่อนเวลานะคะ อ๋อมี2นะคะ พี่จีรภานะคะบอกสู้ๆค่ะแวะเวียนมาได้นะคะ1 ชั่วโมงก็แวะเวียนมากันได้นะคะเช้าๆเนาะ กำลังมองต้นชมพู่นะคะว่า จะมาไว้ก่อนนะคะ แล้วได้ยินเสียงนกใช่ไหมพี่ก็หลานเขาเลี้ยงนกไว้เนาะ เลี้ยงนกสีนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงปลูก ช่วงนั้นมันเนาะ พี่นะคะทานนะคะ อย่าไปเอาออกนะคะไส้ในของเขานะคะ อย่าเอาออกนะ อะไรประมาณนี้นะคะ พี่อรุณเอนะคะ ก็ขอลายเซ็นสักนิดหนึ่งนะคะ ว่า พออายุเยอะก็เริ่มจะมีรอยตรงเนี้ย <laughs> เข้าเลข 4แล้วแล้วก็พอเรารู้สึกว่าทีนี้เพราะว่าน้องพูดไม่เก่งนะคะ สาระยังไม่มีนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากนักนะคะ ก็อยากมาไลฟ์สดเจอพี่ๆที่บ้านเขาก็กำลังขุดมันกัน ขุดมันนะคะ ช่วงหน้ามันละ พามาแล้วนะคะ มันขวางนะคะ พี่เขาคงคิดเอ๊ะน้องน้ำหายไปไหนเนาะก็ไม่ต้องคิดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ